วิธีการฝากเงินเข้า GO Market ผ่าน USDT เข้าสู่ระบบ GO Market เข้าเว็บไซต์ gomarket.com เข้าสู่ระบบ Client Portal กรอกอีเมลและรหัสผ่านที่ใช้สมัคร หลังจากล็อกอินสำเร็จ เลือกบัญชี MT4 MT5 ที่คุณต้องการฝาก ไปที่ Fund Now หลังจากนั้นจะมีหน้า Deposit ขึ้นมาให้เลือกวิธีการฝากเงิน จากนั้นเลือก USDT ระบบจะมีให้เลือกเครือข่าย เช่น ERC TRC ให้เลือก TRC เพราะค่าธรรมเนียมต่ำและนิยมที่สุด กรอกจำนวนเงินที่ต้องการฝากใส่จำนวนเงิน USD ที่ต้องการฝาก แนะนำให้ใส่ทศนิยม เช่นฝาก 1,000 USD ให้ใส่จำนวน 1,000.03 USD ในหน้านี้ระบบจะคำนวณเป็นจำนวนเหรียญ USDT ให้อัตโนมัติ และรายละเอียดข้อตกลงเงื่อนไขให้ทราบจากนั้นกดยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไข คัดลอกที่อยู่กระเป๋า Wallet Address ระบบจะแสดง Wallet Address สำหรับการฝาก USDT คุณสามารถคัดลอกโค้ดที่ช่อง Payment Path ที่โบรกให้มา เพื่อไปใส่ในระบบที่คุณจะใช้โอนเงิน รอการยืนยันจากระบบ การทำธุรกรรมของคุณจะได้รับการยืนยันภายในไม่กี่นาทีหากข้อมูลทั้งหมดที่ให้มาถูกต้อง แนะนำให้ฝากเงินเข้า GO Market ด้วย USDT ผ่าน Binance การฝากเงินเข้า GO Market ด้วย USDT ผ่าน Binance ถือว่าสะดวกที่สุดเลยครับ โดยเฉพาะถ้าคุณเทรดอยู่แล้ว ข้อดีของการฝากผ่าน USDT Binance ไป GO Market หลังจากถอนจาก Binance ประมาณ 5-30 นาทีเงินจะเข้าบัญชี GO Market เร็วกว่าการโอนผ่านธนาคารที่ใช้เวลาเป็นชั่วโมง ค่าธรรมเนียมต่ำ ทำผ่านมือถือหรือคอมพิวเตอร์ได้ทันที Binance มีระบบยืนยันตัวตน KYC และ 2FA เพื่อป้องกันการแฮ็ก GO Market จะแปลง USDT เป็น USD เข้าบัญชีเทรดให้โดยอัตโนมัติ